สวัสดีค่ะ ช่องอินทิราชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มมืดแล้ว เด็กน้อยก็หาห่วงหาหยังมาพันคอไว้ เห็นบ่ ฉันอยู่นี่นะ ฉันอยู่นี่นะ นี่คือฉันนะ นี่คือฉันนะ พันคอ พันคอพันแขนเจ้าของไว้ ให้ฮู้ว่าฉันยืนอยู่หม่องนี้เด้อ ฉันนั่งอยู่หม่องนี้เด้อ นี่เด้อ ฉันเด้อ ทีมเด็กน้อย แก๊งเด็กน้อย พันคอพันแขนเจ้าของไว้ ฉันอยู่นี่นะ นี่นะลูกบอลของฉัน โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย จักซอหยังดอก มีแต่ฝรั่งมาลองมาแลง มาลองมาแลง มาลองมาแลงอยู่ แตกบึนๆ อยู่ เด็กน้อย เขารวมตัวกัน สิพากันไปย่าง
How do we get out of here?
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อารมณ์ก็แฮง
Where's Arden? Is Arden already gone? Look at them.
What up, my old? Hey!